เป็นอะไรลูก ฮะ เป็นอะไร เออ เออ กัดหัว เตี้ย ไอ้โล่กัดหัว เป็นอะไร หืม กดอะไร กดอะไร ใจร้ายขนาดนั้นน่ะ โอ้ ยอมแล้ว โอ้ ยอม ยอม เออ ยอม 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 ใจร้ายน่ะ เป็นอะไรลูก ฮะ กัดหัวแม่ตัวเองเหรอ โหดจังเลยเว้ย โล่ ใครทำหนูลูก บอกสิ ใครทำหนูนะ ใครทำลูกโล่นะ โล่